บักหลาครับ บักหลาครับ ลูกค้าเพิ่นอยากได้รถไถไปใช้งานครับ
สนใจรุ่นใดน้อครับ
อั่น เพิ่นอยากได้ไปไถนา นา ลางเทื่อก็นาปรังมันก็มีน้ำแหน่จั่งซี้แหมครับ มีรุ่นใดแนะนำได้ครับ
อ๋อ ถ้าเป็นลุยน้ำได้แม่นบ่ครับ ลุยน้ำได้ก็ ต้องถามลูกค้าก่อนนะครับ ว่าลูกค้ามักในสไตล์แบบไหนครับมักสิมักสิมักสี่สิบแรงหรือสิเป็นตัวนี้ครับสี่สิบห้าหรือสิเป็นห้าสิบก็ได้ครับ
เอาจักสี่สิบแรงนี่ล่ะครับ เฮ็ดนาเจ้าของบ่ได้รับจ้าง
บ่ได้รับจ้างเนาะ
แม่น
ครับเอาพามาชมกันครับมามาเบิ่งครับ นี่ครับ แนะนำเลยครับรุ่นนี้เบิ่งครับ
ตัวนี้
เป็นรุ่นเป็นรุ่น เป็นรุ่นนั้นคานปิดครับ
คานปิดมันดีจั่งใดครับ
เข้าอ่า ก็คือเป็นคานปิด มันมันสิสามารถลุยหน้าน้ำได้ครับ หน้าน้ำได้หน้าแห้งได้อ่าเป็นมันสิเป็นซีลโลหะซีลกันกันฝุ่นกันขี้ตมเข้าไปในระบบเข้าสามารถลุยน้ำได้ครับบ่ว่าเขาสิเป็นไถหน้าน้ำหน้าลมไถได้สบายตัวนี้
ครับ
อ่าเป็นระบบเข้าหนาไงอ่าพามาเบิงตัวนี้นะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้ที่เป็นปั๊มปั๊มเหลี่ยม เบิ่งครับปั๊มเหลี่ยมนะครับเด้ออ่าปั๊มเหลี่ยมยี่ห้อบอสอ่ายี่ห้อบอสหัวใจรักครับ เป็นระบบน้ำมันที่สาเฮ็ดให้รถแห้งนั่นเองนะครับ เพิ่มกำลังได้หลายเลยทีเดียว ตัวนี้ที่เป็นเครื่องยนต์สามสูบสองพันเก้าร้อยซีซีนะครับร้อยห้าสิบหกนิวตันในรอบขั้นสองครับผม สนใจตรงไหนอีกเนาะ
ตัวนี้ประหยัดน้ำมันบ่ครับ
ตัวนี้บ่ครับ
แม่นครับ
ประหยัดน้ำมันนะครับ มาเบิ่งถังน้ำมันนะครับสิแนะนำถังน้ำมันนี่ถังน้ำมันสิอยู่ด้านหลังอ่าถังน้ำมันสิอยู่ด้านหลังนะครับ
ข้อดีของมันคือจั่งใดครับ มันอยู่ด้านหลังครับ
เข้าสิ service ได้ง่ายครับอ่า service ได้ดูแลได้ง่ายบางผู้ลางคนเขาก็ว่าเออมันสิดูแลยากเนาะครับ เวลาเขาสิในกรณีฉุกเฉินนะสิเป็นหยังมาเขาก็ service เนี่ยเขาก็มันอยู่ในท่าช่วงท่าที่สะดวกสบายฝาถังน้ำมันก็เปิดง่ายนะครับ
ครับ
เป็นถังน้ำมันนี่ แต่ส่วนหลายมันก็บ่ได้หรอกครับเพราะว่าถังน้ำมันเฮานี่ขนาดความจุอยู่ที่หกสิบลิตรเลยครับนี่เติมเที่ยเดียวนี่โอ้ยไถได้เบิดมือครับ สบายครับ
ครับ สมมุติว่าลูกค้าบ่ได้ไถนานี่ เอาไปใช้พวกเครื่องปลูกได้บ่ครับ
สามารถใช้ได้ครับ ตัวนี้นี่ความสามารถของมันนี่สามารถยกน้ำหนักได้ถึง พันหกร้อยกิโลครับพันหกร้อยกิโลกรัมหรือตันหกนะครับ
ครับ
สามารถยกพวกไอ้ผานไถยกโรตารี่เครื่องปลูกครับได้ในระดับหนึ่งเลยครับอ่า
ครับ
แล้วก็นี่ตัวนี้ครับด้านหลังครับพิเศษที่แถมกันมาปุ๊บสีมี ขอลากสลักลากหรือลากลูกพ่วงได้นะครับ
ครับ
ลากพ่วงลากไก่สลีได้ เอ่อสลีที่เป็นสลีขนาดกลางนะครับ เป็นสลีขนาดกลางแบบ สองเท่าสามารถไอ้ลากน้ำหนักได้อยู่ สองตันกว่าเลยนะครับ พอเป็นสลักแบบใหญ่
ลูกค้าเพิ่นว่าคันลูกค้าเพิ่นซื้อนี่มีหยังแถมให้เพิ่นนำบ่ครับ
มีนะครับในในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับเอ่อสิงหาคมนี้นะหกแปดของเฮานี่ สีได้ เพิ่นทางร้านเพิ่นมีโปรโมชั่นแถมนะครับ อุปกรณ์สามชิ้นครับ
ป๊าดสามชิ้นนี้ได้อิหยังแหน่น้อ
ได้ กสิมีนั่นเลยครับ ด้านหน้าครับผานด้านหน้า อ่าผานด้านหน้าขนาดเมตรเจ็ดสิบครับ
ครับ
กว้างยาวเลยทีเดียวแล้วก็ เป็นมาเบิ่งครับ มันก็สิเป็นมีมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเป็นผานพ่วน
ครับ
ผานพ่วนนี่ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าสิเอาเป็นผานสาม ผานสี่หรือผานห้านะครับ ขนาดใบอยู่ที่ยี่สิบสองนิ้วนะครับ แล้วก็สิมีโรตารี่โรตารี่นี่สิยาวอยู่เมตรแปดสิบห้านะครับ ได้โรตารี่เป็นเมตรแปดห้า แถมไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เซลล์กลุ่มกะสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจรุ่นใดอยากเบิ่งรุ่นใดนะครับสำนักงานเฮาตั้งอยู่ที่บ้านโนนสำราญนะครับเส้นบ้านดุงสุมเสานะครับ แวะมาชมกันได้นะครับ หรือติดต่อผมก็ได้นะครับเซลล์กลุ่มผ่าน เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ นะครับเซลล์กลุ่มยินดีให้บริการครับ